เออ มะลิกับกระถินเนาะ โอ้ ติดต๋ามเพจอยู่ มาแอ่วเมืองน่าน พะลอ สวัสดีจ้ะ
แม่ระวัง
อ๋อ มาบ่ได้คะนี่ มาจาก
มาตะวาเจ้า
มาตะวากะ โอ้ จะขึ้นไปแอ่วไหนคะนี่
ไปแอ่วเล่น
แอ่วเล่น
แอ่วเนี่ยเจ้า ถนนเลข 3 เนี่ยเจ้า
อ๋อ เลข 3 นี่ละอี้
เจ้า
โอ้ยเนาะ ป้าตั๋วแต๊ใช่ไหมนี่ จะติดต๋ามไอ้เพจ เอาแล้วปอบออกมาก็จะ
อ๋อ มาแล้วก็ปิ๊กแล้วเจ้า อ๋อ มาแล้ว เจ้า
มะลิ ดอกมะเขาควายให้กะ
ได้ค่ะ
มะเขาควายนะ จิ้มให้
ส้ม ส้ม ลี่จิ้มผ่อกะ ลี่ลองจิ้มผ่อลอ
กิ๋นตะวาแล้วอะ
กิ๋นตะวาละ กิ๋นตี้ไหน
อ๋อ บ่ใจ้
บ่ใจ้ อันเนี้ย อันนั้นตี้เปิ้นดองแล้วลูก ดู
มีดองกับสดครับ
ลองจิ้มผ่อลอลี่
บ่กล้า
ส้ม มันส้มบ่ได้ลูก มะเขาควาย ลองจิ้มผ่อลอ
ลองจิ้มค่ะ ห้าห่อนี้แต่ตี้น่านเจ้า
ต้องจิ้มน้ำจิ้ม
ส้มก่อ ลี่ลองกิ๋นแบบตี้ดองผ่อลอ
ดองก็ลำอย่าง ดอง
มันมีพริกโขดตวยนะ อ๋อ เจ้า
ถ่ายสองคนได้ก่อ
ได้ ได้
อันนี้
เธอถ่ายให้สันจิ้ม
น้ำจิ้มก็มีนะลูก
ไม่ได้เอาของคุณเดิน
ได้
ได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหนูเอาให้นะคะคุณพี่ พี่เอาเป็นธรรมดาหรือซีโร่คะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอา พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วพี่ปอ โอเค พร้อมแล้วนะ สวยให้สู้น้องนะ หนึ่ง สอง สาม
สู้ได้อะ
แอคชั่น หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ
สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้มะลิกับเสมาแอ่วตี้ถนนข้าวสารจ้า ถนนเลข 3 ถนนเลข อยากจะบอกว่าวิวสวยมากเลยทุกคนเข้ามาบอก แต่ทุกคน เหม็นสูงมาก มันอยู่สูงมากจนเหม็นขึ้นบน เหม็นหูอื้อ สูงใบ้สูงง่าว เหม็นอยากมาเมินแล้ว แต่ว่าเพิ่งได้มาถึง
บ่มีโอกาสได้มาเนาะ
สบายใจตี้มา เพราะว่ามันงาม แล้วถ่ายรูปได้ มัน
ขึ้นเหม็นสูงมาก
ขึ้นดอยมาสูงเหมือน สูงกว่าภูเขานั้นเนาะ
รู้สึกว่าเฮาอยู่ภูเขาสูงที่สุดแล้วนี่ หรือว่าจะ
บ่ถึง
ประมาณแทบๆ สูง
บ่ถึงสูงที่สุด แต่ก็สูง
แต่นี่หูแม่อือก่อ
เออ หูแม่อื้อเลยลูก
เหมือนกัน แล้วแดดคือเหม็นสุดยอดนะ แสบตาจัด แต่ว่าสบายใจได้มา เพราะว่าอยากมาเมินแล้ว แล้วก็ได้มาถึงแล้วนะทุกคน
เพราะตั๋วอยากมาตลอดเลยเนาะ
อุ้ย ตำรวจมา บ่ใจ้ตำรวจ ฝรั่ง รถฝรั่งเนาะ
รถฝรั่งใจ้ก่อ โอ้
อุ้ย แม่ฝนตก อันก็ทุกคน เฮาชมบรรยากาศก่อนเด้อทุกคน ใช่ บ๊ายบาย ว่าหื้อทุกคนมาแอ่วเด้อเจ้า งามขนาด ถนนเลข 3 เจ้า